ทุกคนครับ Good Morning ครับนี่เรามาทานอาหารเช้ากันที่มะม่วงป่าฮิลไซด์รีสอร์ทบรรยากาศดีมาก
มันฟังไปเรื่อยๆมันเปิดไว้ไกลๆใช่ไหม
อาหารเช้าน่าทานมากอร่อยมากทุกคน แต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยนะครับทุกคน ต้นมะม่วงป่าดูสินี่ นะครับคนเริ่มตื่นกันขึ้นมา วันนี้วันหยุดด้วยนะครับทุกคน วันปิยมหาราชวันนี้เป็นวันแรกใช่ไหม ที่อ๋อเมื่อวานเนาะ ที่กรงกรรม มา on air rerun อีกครั้งหนึ่งกรงกรรมเป็นเรื่องของเรนูสาวตาคลีไงทุกคนเป็นชื่อเมืองตาคลีจะปรากฏอยู่ใน ละครดังมา rerun ใหม่เป็นครั้งที่3แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด แมวน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ นี่ให้ดูชมตรงนี้ด้วยอ่ะ มีเตารีดโบราณ วิทยุโบราณ นี่
สองเท่าเลยเหรอ ก็สองเท่าเพราะพี่ประเมินไว้เท่าไหร่15เนี่ย
จะมีมุมอาหารเช้า แล้วก็มุมกาแฟทุกคน นะครับ มุมกาแฟ กว้างใหญ่ไพศาลนะฮะและห้อมล้อมด้วยธรรมชาติสุดฤทธิ์สุดเดช นอนสบายมากทุกคนครับ เลี้ยวซ้ายนี่ไปวัดศรีวังคางทุกคน เลี้ยวขวาก็ออกพหลโยธินนะครับเข้าเมือง ประมาณ2 กิโลกว่าทุกคนลดมากนะครับ ลดที่สุดนะ คุณพ่อคุณลุงเจ้าของใช่ไหมครับ ในซอยนี้จะเข้าไปเป็นห้องพักอีกโซนหนึ่งนะครับทุกคน ที่นี่จะมีทั้งหมด4โซนนะฮะ4ราคาทุกคนครับ ทุกคนคนเริ่ม ตื่นกัน มาแซบอาหารเช้า รถสวยทุกคนดูรถสวยสิ น่ารักมาก เนี่ย แบบนี้สักคันหนึ่งเนาะ สวยงาม ตรงโซนนี้จะเป็นโซนห้องอีก สไตล์หนึ่งนะทุกคน นี่ฮะต้นมะม่วงป่าทุกคนครับ มะม่วงป่ายักษ์นะฮะแล้วก็มะขามป้อมยักษ์ทุกคนใหญ่มาก หมาที่นี่เป็นมิตรมากน่ารักมากทุกคนดูสิ เลี้ยวซ้ายย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะจะเป็นวัดศรีวังคางเดี๋ยวจะมีงาน 21 ถึง 28 พฤศจิกาทุกคนจ้า เป็นงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อทองศักดิ์สิทธิ์ทุกคนครับ ชอบโมเดลเรือนี้จังเลยเนี่ยที่นี่เขารู้สึกจะเป็นโอท็อปของที่นี่ด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็โมเดล
ก็ต้องทำของระยองด้วยเนาะ
หนุมาน
โปรเจกต์นี้ก็ต้องมาดู
รูปพระพาย นะฮะสุครีพมาอ่านประวัติได้ครับทุกคน นะครับ ประวัติชมพูพานทุกคน ชมพูพาน ชมพูพาน ถ้าเป็นหนุมานก็จะ ตัวสีขาว
หน่วยงานเก่า
สุครีพจะสีแดงหน้าแดง นิลพัฒน์เป็นลูกของพระกาฬ มีองคตฮะ องคต เป็นลูกของพญาพาลีกับนางมณโฑจะหน้าตาแบบนี้ทุกคน อาหารเช้านะครับทุกคน นะ เหลืองนะทุกคนสีเหลืองดอกทองอุไรใช่ไหมเนี่ยทองอุไร แต่ถ้าเป็นสเหลาจะเป็นดอกไม้ประจำจังหวัด ของนครสวรรค์ทุกคนซึ่งก็ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 40-50 กิโลได้ไหมลองเสิร์ชหาใน Google กันได้เลยทุกคนจ้ะเพราะว่าตรงมะม่วงป่าเนี่ยเป็นจุดกลางเลยนะฮะจะไปนครสวรรค์ก็ไม่ไกลมากไป ชัยนาทอุทัยธานี ลพบุรีนะฮะทุกคนเรียกว่าเป็น สะดวกสบายนะครับนี่ฮะบรรยากาศ นี่ครับคน นี้ อวดมุมนี้ สดงดงามมากดูสิทุกคน นี่ฮะ นะครับ เป็นเมืองที่ สุดยอดไม่รู้จะพูดว่าอะไร สวยงามนะฮะทุกคนอาจจะต้องมาบ่อยๆตาคลีใช่ไหมที่นี่แล้วก็มีสระว่ายน้ำ มานั่งทำงานออนไลน์ไป นะครับไปในเมืองแค่2 กิโลยิ่งขับรถสะดวกคือตาคลีกลายเป็นว่าเป็นเมืองที่ ธรรมชาติเขาตาคลีอยู่ตรงนี้ฮะก็ทอดมาตั้งแต่ตรง เจ้าแม่ทับทิมรถไฟตาคลีฮะทุกคน นะฮะนึกว่าจะไกลอย่างบางทีอย่างที่ เคยประสบการณ์มาเนี่ยเดินตามหารีสอร์ท นะครับเป็น 7-8 กิโลก็เคยมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห ทำไมกระจุดกระจัดกระจายแต่ตาคลีเนี่ยเป็นเมืองที่ไปถึงในเมืองมาตรงนี้ได้อย่างง่ายดายมากอู้ดูปลาสิทุกคน แค่ประมาณ2 กิโล นิดๆเข้าสู่พหลโยธินก็จะเจอร้านแกงใต้ที่อร่อยเหาะมากก็คือ ครัวในหัวครัวปักใต้โอ้ดูมันตรงนี้เข้าไปตรงนู้นกันหมดลูกนู่นเข้าไปตรงนู้นกัน นะครับตรงนู้นกันหมด จะเป็นทั้งปลาสวาย นะฮะปลาสวายเป็นปลาประจำย้ำอีกทีประจำจังหวัดของ นครสวรรค์เมืองแห่ง เขาเรียกว่าปากน้ำโพเนาะเมืองแห่ง แห่มังกรเมืองสี่แควแห่มังกรเนี่ยทุกคนดูสิ ที่นี่เคยเป็นประวัติศาสตร์ของการที่ตั้งของกองทัพทหารสมัยสงครามโลกสงครามเวียดนามใดๆค่ะตรงนี้จะเจอบังเกอร์เรียกว่าเป็นเมืองเก่าเลยนะเนี่ย สวยมากทุกคนให้เห็นกว้างๆเนาะนี่สระว่ายน้ำห้องเราอยู่ตรงนี้แล้วก็โซนที่4ตรงนี้ค่ะ ข้างบนโซนที่4ไปเดี๋ยวไปไลฟ์สดไม่ทัน นี่จ้าห้องของเรา อ้าวเราไม่ได้ปิดห้อง ไม่ได้ปิดห้องหรอ นี่ค่ะทุกคนห้องเลิศ ร่องรอยของความสุขบนวิมานดินแห่งนี้นะฮะสามารถมองเข้าไปข้างนอกใกล้สระว่ายน้ำ นะครับแค่นี้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ